สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมจากแอป Stadia นะครับ โอเคที่ผมไม่ใช่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้แอป Stadia ปุ๊บมีเกม SEKIRO นะครับ ปุ๊บ เป็นเกมซามูไร ภาพสวย ภารกิจของเราก็คือไปช่วย เจ้าหญิงนะครับที่ โดน จับกุมตัวอยู่นะครับ ปุ๊บ ข้างล่างนี่เป็นเหวลึกนะครับเนี่ยถ้าตกลงไปก็ต้องมาเล่นเกมใหม่ ซึ่งผมผ่านมาแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ค่อยๆหมอบเข้าไปในดง ครับ เพราะว่าจะมี ทหารซามูไรที่คอยรักษาการอยู่ เราจะให้เขามองเห็นเราไม่ได้ เดี๋ยวพลังของเราเลือดของเราเหลือน้อยต้องเพิ่มพลัง เดี๋ยวต้องเพิ่มพลัง เดี๋ยวดูก่อนว่าเมื่อกี้ทำอะไรเดี๋ยว ไปดูซิ อ๋อต้องมาเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ภาพสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ ระดับเทียบเท่า PlayStation เลยนะครับ เรา ได้มาได้มา ปลึบปลึบปลึบ นี่ ก้มหน่อย อย่าให้ซามูไรเห็นเรา จะมีทหาร ยืนประจำการ ค่อยๆผ่าดง ไม้ ปึ๊บ เนี่ยยืนอยู่ตรงนั้น ให้เห็นนะเราไม่ได้ อ๋อทำเสียงตื่นเต้น อ้าวชิบเป๋งเห็นเราว่ะ ตายสิครับ เจอ มาแล้ว เจอแล้ว
よく来てくれた。
คุณมาที่นี่ได้อย่างสวยงามมาก
久しいな、狼よ。
ใช้เวลานานมากเลย วอฟ
お迎えに参上いたしました。我が主。
หมาป่า ฉันมาเพื่อช่วยให้คุณ
うむ。
พ้น
面を上げよ。
ยกศีรษะขึ้นมา
くさび丸、
นี่คือ
そなたの刀だ。
ดาบของคุณ
我が忍びよ。
ชิโนบิของฉัน
主従の約定に従い、命を賭し、我に仕えよ。
คุณจะ ถวายชีวิตให้กับฉัน ครับ รับคำสั่ง ได้ดาบละ
狼よ、傷を負っておる。薬水のこれで傷。
は。
さて、そなたの体、
その後。
あの世の。
はい。
いや、今は
御意。
堀沿いに進んだ一心様よ。まずは見つけたら足のハブへ。ほらその音。
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนี่เป็นตัวอย่างของเกมใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับในราคา 30 เหรียญลดราคาจาก 60 เหรียญนะครับ ถ้าสำหรับ PlayStation 2 นี่ก็ 60 เหรียญเต็มๆเลยครับ อันนี้จากแอป Stadia นะครับ ราคา 30 เหรียญซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับ เล่นได้ตลอดจนจบเกม แล้วก็รักษาเกมใน library ของเราเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เวลาออกก็ออกอย่างนี้ง่ายๆ ก็แล้วก็เป็นยังไงเราเล่นเราชอบไหมภาพดีไหมไหลไหมลื่นไหม แล้วก็กดครับเกม SEKIRO นะครับ หลายท่านก็คงจะพอคุ้นตากับเกมนี้ออกเมื่อปี 2019 นะครับ Shadows Die Twice นะครับ นอกจากนี้ผมยังมีเกมที่ผมซื้อไว้มี Assassin's Creed Odyssey มี Cyberpunk มี Doom มี Doom 64 มี FIFA 21 มี Monster Boy Blue Fire มี The Elder Scrolls Online นะครับ แล้วก็มี Resident Evil Village นะครับ มี Rise of the Tomb Raider นะครับ 20 ปี Anniversary มี Grid แข่งรถ มี Hitman นะครับ มี Kona มี Tomb Raider Definitive Edition มี Far Cry New Dawn มี Lara Croft นะครับ มี Bomberman มี Destiny มี Golf แล้วก็มีคลาอะไรเนี่ย Crayta แล้วก็มี Basketball มี Guild มี Republic พวกนี้เป็นเกมที่ผมซื้อนะครับ ถูกมั่งแพงมั่ง ที่เต็มราคาก็จะมีไอตัวนี้แหละที่เต็มราคา 7 60 70 เหรียญเนี่ย Village Resident Evil ยังไม่ลดนะครับ เพราะมันเป็นเกมใหม่ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรขายมั่งใน Store นะครับ On Sale ก็จะมี Outrider เพิ่งออกให้กับ PlayStation 5 จาก 59 เหลือ 39 เหรียญ แล้วก็มี Assassin's Creed Valhalla Gold Edition นะครับ มี Dragon Ball มี Marvel Avenger นี่แล้วก็มีตัวนี้แหละ SEKIRO ที่ผมซื้อ ถ้าซื้อแล้วมันจะมีปุ่มสีเขียวๆก็คือว่า Purchase นะครับ นอกจากนี้ก็มีเกมใหม่ออกมา Street of Rage เราไปดูซิว่า โอ้โห เป็นเกมต่อสู้น่าเล่นมาก ปกติก็ใช้จอยต่อก็ได้ครับ ถ้าอยากจะเล่นแบบสนุกสนุกหน่อย ถ้าไม่มีจอยเราก็อย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็ได้ มี The Crew ภาค 2 แข่งรถ โอ้มีเยอะ ขอบคุณนะครับ เข้ามาอันนี้เปิดให้จองแล้ว เปิดให้จองแล้วฟีฟ่า22เขาบอกว่าทำกราฟิกใหม่ ฝรั่งเศสก็แพ้ไปนะครับ ใครที่เป็นแฟนฝรั่งเศสก็ต้องรอโอกาสหน้านะครับ นี่ ภาพสวยมากเลยนะครับ มันดีกว่าเกมในมือถือ เราไม่ต้องโหลดเข้ามือถือนะครับ ไอตัวนี้ก็คือ ซื้อปุ๊บเล่นปั๊บเพราะเกมที่เราซื้อจะอยู่ในคลาวด์นะครับของ Google นะครับ ไว้ใจได้นะครับ เร็วเสถียรไม่ล่มแน่นอน 100%นะครับ ปุ๊บเห็นไหมอยู่ในแอป Stadia ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ